พ่อสั่งของเล่นมาให้ใครหนึ่ง หมาหรือเหมียวเนาะมาดูของเล่นเร็ว ไม่ใช่ของพี่แจ็คนะลูกไม่ใช่ของพี่หมานะ ไม่ใช่ของพี่หมานะ ของเหมียวลูกของเหมียวมีปลาด้วยเห็นไหม ปลาอะไรเอ่ย โอ้ของเล่นเยอะเลย ของเล่นเยอะเลยครับผม ไหน ของเล่นของหนูลูกของเล่นของหนู ไม่ใช่ของหมานะของเหมียวลูกของหมามีเยอะแล้วของพี่แจ๊คกับพี่จอร์จเต็มบ้านแล้ว อันนี้ของเหมียว อุ้ยกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ชอบไหม เลือกเอาเลือกเอาหนูจะเล่นอันไหน เล่นปลาดิมาเล่นปลาดิ โอ้ดูที่ปลาสวยจังเลยนี่ปลาสวยจังเลย กิ้วเบิร์ดดูปลาที่กิ้วเบิร์ดดูดิ ปลาสวยจังเลย ซื้อแต่ของเล่นเด้อ ไปห้างก็ซื้อแต่ของเล่นมาให้แมวกับให้หมาเอ้า ลูกโป่งเต็มบ้านเลยลูกบอลเต็มบ้านเลย ไปเล่นไปเร็วๆเอาแม่โยนให้แม่โยนให้ อะไรหรอ อะไรไป เร็วเร็ว เอากลัวเหรอกลัวปลาเหรอเอากลัวปลาบ่มันเอาย่านปลาที่ลูก เอา เคยเห็นบ่ปลาเกิดมาน่ะเคยบ่ <laughs> ไม่เคยเห็นปลาจริงๆนั่นน่ะ เด็กพวกนี้เอาไปเดี๋ยวเล่นใกล้พี่แจ็คพี่แจ็คด่านะ เสียงดังพี่แจ็คจะนอน อันนี้ไปเล่นเนี่ยอ่ะ อันนี้ก็ได้เอาลูก นี่ไงนี่เยอะแยะอ้าวตัวอะไรเนี่ยให้แม่ดูก่อนดิ ดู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 โอ้ยหนูเหรอลูกว้ายทำไมหนูน่ารักจังเลยเนี่ย อะไรลูกดึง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  มานี่เยอะแยะลูกมาเอานี่เร็ว ครับกระเดอกระเดอมันเนี่ยโอ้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 ยหนูชอบอันนั้นเหรอลูก เนี่ยเอาปลาเนี่ยเอา อันนี้ปลาเนี่ยเอาเร็ว มันขาบไปแล้ว ก็เข้าใจเฮ็ดขายให้หมาให้แมวเนาะแนวเล่นกันเลย อุ้ยมานี่ลูกอ่ะตรงนี้ตรงนี้ โอ้ยอะไรเนี่ย พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเอา อ้าวเนี่ยหนูตัวนี้ทำไมสวยจังเนี่ยหนูสีชมพูนี่ หนูสีชมพูสวยสวย อ่ะ